ครับ วันนี้เรามาวัดบ้านตำแยนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาไหว้พระพรหมนะครับ มีทั้งหมดสี่หน้านะครับ ทั้งหน้าที่การงาน โชคลาภ ความรัก สุขภาพนะครับ ให้เราได้สักการะบูชาขอพรได้นะครับ ก็คือพระพรหมนะครับ ก็จะมีผู้คนมากมายนะครับ เป็นสายมูนะครับ ที่มาขอพรนะครับ ที่พระพรหมแห่งนี้นะครับ ก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นศาลตายายนะครับ ศาลตายายที่มาขอโชคขอลาภนะครับ ที่มีผู้คนมากมายมาขอโชคขอลาภ แล้วก็มีสิ่งของที่แก้บนนะครับ อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ ในเมืองนี้เองนะครับ เราลองเสิร์ชไปดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของแก้บนที่เขามาถวายนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นใกล้ถึงวันหวยออกนะครับ ก็จะมีเสี่ยงดวงนะครับ ก็มาได้นะครับ มาไอ้นี่ได้แล้ว ได้เลยนะครับ ก็เป็นศาลตายายนะครับ ตายายก็จะชอบวิทยุนะครับ แล้วก็มีชุดไทยนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ก็เป็นสายที่ถือว่าดังใน TikTok ในช่วงนี้นะครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้มานะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ เป็นสิริมงคลให้กับเรานะครับ อยู่ในที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ในเมือง อยู่บ้านตำแยนะครับ เป็นวัดเล็กๆ เข้ามาข้างในก็จะมีพื้นที่อย่างนี้นะครับ ถ้าสนใจก็เรียนเชิญทำบุญร่วมกันนะครับ ก็วันนี้พามาชมที่นี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้เนาะ เจอกันสายมูที่อื่นนะครับ สวัสดีครับ